ในชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยว่าไอ้เจ้าของสิ่งเนี่ยมันจะราคาแพงแพงมากอะหลักหมื่น นี่ครับทุกคน หนึ่งหมื่นบาทไม่ได้โกหกทุเรียนลูกละหมื่น โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับ อืม ก็วันนี้นะครับทุกคนมันมีกระแสครับโดนัทราคาแบบ สี่พัน กว่าบาทโดนัทติดทงติดทองอะไรเงี้ยคือจริงๆเนี่ยผมอยากจะเอามาถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าแบบคือคนมันทำกันมาเยอะแล้วครับน้องๆคือแบบทุกช่อง YouTube เปิดไปไหนตั้งแบบโดนัท สี่พัน โดนัททองโดนัทที่แพงที่สุดในโลกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแป๊บนึงหิวน้ำ ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ต้องคอมเมนต์กันเขาไม่ได้จ่ายไอ้เหี้ยแม่งขายนี่หว่าโอชิเข้าเหรอไม่ใช่กูอยากแดกแค่นั้น โอ้ หลายๆคนเนี่ยคงคิดใช่ไหมครับว่าไอ้โดนัทแบบราคา สี่พัน บาทเนี่ยเป็นแบบของที่แบบแปลกๆแล้วที่แบบเอ้ยอะไรวะแม่งแพงได้ไงวะเออเป็นแค่แบบโดนัททำไมไม่ตั้ง สี่พัน บาทแต่ว่าครับน้องๆพอดีพี่เนี่ยไปเจอของมาอีกอย่างหนึ่งในชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยว่าไอ้เจ้าของสิ่งเนี่ยมันจะราคาแพงมากอะหลักหมื่นทั้งที่แบบปกติตามตลาดทั่วไปเนี่ยสองร้อย สามร้อยป่ะคือผมก็ไม่รู้ราคาแน่ชัดนะแต่นี่แบบผมไปเจอมาหมื่นหนึ่งซึ่งไอ้ของสิ่งนั้นเนี่ยที่ผมไปเจอมาก็คืออันนี้เลยครับนี่ครับทุกคนนี่คือหน้าตาของเจ้าทุเรียนลูกละ หนึ่งหมื่น บาทบอกก่อนนะไม่รู้ว่าทำไม หนึ่งหมื่น บาทแล้วพอดีว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนครับผมกลัวแบบเออเนี่ยพอผมซื้อทุเรียนลูกละหมื่นมาแล้วผมจะแบบบอกทุกคนไม่ได้ว่าเออมันดียังไงมันมีข้อดีข้อเสียอะไรไหมมันต่างกับทุเรียนทั่วไปอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยไม่สามารถบอกกับคนดูได้ว่าเออเนี่ยมันดียังไงผมก็เลยซื้ออันนี้มาครับทุกคนนี่ครับเท่านี้ไม่พอเดี๋ยวให้ดูขนาดนี่มีอีกลูกนึงแต่ลูกนี้ผมจะไม่แกะนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปให้แม่เดี๋ยวให้ดูขนาดแป๊บนึงโอ้ยกูถ่ายไงดีวะเนี่ยสั่นมือก็ใส่นี่แป๊บนึงทุกคนเห็นนี่ไหมครับอันนี้คือลูกละ หนึ่งหมื่น บาทส่วนอันนี้ลูกละห้าร้อยบาทขนาดต่างกันมากไหมไม่มากดูขนาดเอาแล้วกันจริงๆขนาดน่าเท่าๆกันถ้าเกิดแบบสองอันรวมกันห้าร้อยบาทส่วนอันนี้ หนึ่งหมื่น บาทมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากห้าร้อยบาทกันดีกว่าทุเรียนห้าร้อยบาทมาครับทุกคนเรามาทำส่วนที่ยากที่สุดของทุเรียนกันแกะยังไงวะ โทรถามน้องเพียวดีกว่าเพราะว่าน้องเพียวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนแต่ไม่รู้ว่าน้องเพียวจะตอบหรือเปล่าฮัลโหลครับเพียวคุยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
เออน้องเพียวครับพี่มีอะไรถามน้องเพียวนิดนึงครับทุเรียนแกะยังไงครับ
ทุเรียนแกะยังไง
ใช่ครับ
เอ่อลองใช้ฟันแกะดูค่ะ
ใช้ฟันแกะเหรอครับน้องเพียวกวนตีนเหรอครับ
ล้อเล่นมีดไงมีดเอามีดดิ
มีมีดเหรอครับแล้วไงต่อผ่าตรงไหนครับ
มีดแกะหัวมันก่อนไอ้ที่มันเป็นก้านอะตัดก้านออกก่อนเลย
ตัดก้านออกก่อนแล้วไง
แล้วก็ผ่าครึ่ง
แล้วก็ผ่าครึ่ง
ใช่ผ่าครึ่ง
แค่นี้ใช่ไหมแล้วก็จกเลย
เออใช่ มันก็ไม่จบหรอกมันก็ต้องมีงัดงัดอีกอะ
รอชิบหาย
เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองดู
โอเค
โอเคครับยากเลยครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองหั่นกันนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนานแล้วคลิปเนี่ยบอกเลยนานนานตรงไหนรู้ป่ะนานตรงแกะไอสัตว์กูไปให้ยามข้างล่างช่วยหั่นดีกว่าวะวะน้องเพียวบอกว่าโอเคเราจะต้องหั่นก้านก่อนนะครับก้านอยู่นี้ มีดกูคมเหลือเกิน โอเคก้านออกนะครับนี่ก้านแล้วก็หั่นครึ่งนะครับเราจะหั่นครึ่งเลยมีใครชอบกินทุเรียนไหมผมบอกก่อนนะครับทุกคนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบกินทุเรียนเท่าไหร่คือเออเคยกินแต่ก็แบบไม่ได้แบบโอ้ยอยากกินหวานอะไรเงี้ยกินได้ไหมก็นิดหน่อยแต่ผมเจอปัญหาแล้วครับทุเรียนหั่นกลางหั่นยังไงวะเพียวเพียวมาหลอกกูปะเนี่ย ไม่แดกแม่งเลยห้องกูก็สกปรกโอเคใกล้แล้วทุกคนเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทุกคนครับผมแกะได้แล้วครับทุกคนนี่ครับทุกคนครับทุกคนเห็นไหมครับในที่สุดความพยายามที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นครับน้องๆเห็นไหมดูพี่เป็นตัวอย่างอ่านี่นะครับอันนี้คือหน้าตาของทุเรียนข้างในนะครับทำไมมีแค่นี้วะทุกคนเนี่ยอันนี้คือเนื้อเนี่ยเนี่ยผมเห็นเนื้อมาแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเรื่องรสชาติก่อนแล้วกันรสชาติทุเรียนราคาห้าร้อยบาทนะครับไม่ได้เละมากนี่ทุเรียน ราคาห้าร้อยบาท รสชาติก็รสชาติก็ทุเรียนนะครับทุกคน รสชาติก็ทุเรียนอะเอาจริงก็ทุเรียนไม่ได้แบบมีอะไรแบบวิเศษวิโสครับแต่ผมอยากแกะให้รู้ว่าแบบมันมีกี่ชิ้นว่ะจริงในคลิปอาจจะไม่เท่าไหร่นะจริงๆอะแกะทุเรียนไอ้ลูกเนี่ยครึ่งชั่วโมงอะอ่าเอ้ยเอ้ยอันนี้ง่าย เฮ้ยได้อาชีพแล้วผมไม่อยากทำให้มันเละมากครับเพราะเดี๋ยวผมจะเอาไปให้พี่ๆที่คอนโด ก็ก็มีเนื้อครับทุกคนเห็นไหมจะลองแกะลูกละหมื่นแล้วกันมีเนื้อมีเนื้อเยอะอยู่ครับทุกคนก็ลูกละห้าร้อยบาทธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวใส่จานกันเอ้ยคนด่ากูแน่เลยแม่งปอกไม่เป็นมีทั้งหมดหนึ่ง สองอันนี้ประกอบกันนะวะมีประมาณสี่ชิ้นอันนี้อีกน่าจะเป็นสี่ห้าชิ้นผมเดานะส่วนเนื้อนะครับเนื้อก็ไม่ได้เละมากก็มีเละๆหน่อยเพราะอาจจะสุกเกินไปแล้วผมผมแกะไม่เป็นหรอกทุกคนผมขอโทษมันก็แบบมันก็ยังกินได้อยู่นะแต่แค่อาจจะแบบเออก็โอเคอะอ่ะเดี๋ยวก็อันนี้ผมเก็บก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปให้พี่ๆที่ร้านคอนโด นี่ทุเรียนครับแกะไม่สวยครับแต่แกะด้วยใจนี่เนื้อจากชิ้นหนึ่งก็เยอะอยู่ครับต่อไปชิ้นต่อไปกันชิ้นละหมื่นครึ่งชั่วโมงเหรอวะแค่ลูกเดียวมาครับทุกคนต่อไปเป็นทีเด็ดครับเรามาดูกันครับว่าทุเรียนลูกละหมื่นเนี่ยมันวิเศษวิโสยังไงทำไมถึงลูกละหนึ่งหมื่นบาทแบบธรรมดาผมเคยกินแล้วผมแค่เอามาแบบมาเอาเปรียบเทียบว่ามันเยอะแค่ไหนโอเควิธีนะครับ ทำไมกูต้องมาปอกเองวะเจ็บมือเหมือนมีค้อนไปเนี่ย จีดากอน vs ทุเรียนลูกละหมื่น จีดากอนกู อุ้ยอันนี้ต่างกันมากครับทุกคนคือบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนให้ผมมาแกะแล้วนั่งนับแบบจำนวนเลยเนี่ยผมทำไม่ได้แต่ว่าถ้าให้ผมเดานะครับคือทุเรียนอ่ะมันจะมีนี่เว้ยมันจะมีที่อยู่ของทุเรียนอ่ะเนี่ยที่อยู่ของมันอ่ะมันจะเป็นร่องๆครับเนี่ยร่องทุเรียนจากปริมาณนะผมคิดว่าไอ้ไอ้ร่องแบบเนี้ยเท่าๆกันเท่ากับลูกละห้าร้อยเนี่ยแต่แค่มันจะต่างกันที่ขนาดบ้านที่อยู่ทุเรียนคืออันเนี้ยขนาดบ้านใหญ่อันเนี้ยขนาดบ้านเล็กอันนี้ลูกละหมื่นอันนี้ลูกละห้าร้อยต่างกันไม่เยอะต่างกันแบบไม่ได้ต่างกันแบบสองเท่าสามเท่าอ่ะไม่ใช่แบบต่างกันแบบนิดนึงอุ้ยทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้ผมแบบมือผมไปโดนทุเรียนไว้แล้วผมมากินอันนี้อร่อยว่ะหวานหวานว่ะหวานหวานอ่ะแล้วก็อันนี้บอกก่อนนะครับว่าระยะเวลาความสุกของทุเรียนทั้งสองลูกเนี่ยเท่ากันคือเท่ากันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันผมว่าชิมจากลูกนี้ นี่ครับทุเรียน เฮ้ยอันนี้อร่อยเฮ้ยอันนี้รสชาติทุเรียนชัดชัดมากอันนี้อันแบบเอ่ออันถูกนะ อีกอันนี้เปลือก สัตว์กูกินเปลือกทุเรียนไม่ใช่ อันนี้อ่ะลองกินลองกิน ไม่ค่อยหรือกูแดกเปลือกวะ อ๋อกูแดกเปลือกอ่ะเดี๋ยวชิมจากจานอ่ะเนี่ยเนื้อทุเรียน โอเครสชาติเหมือนกันเหมือนกันเปี๊ยบอันนี้เนื้อเยอะกว่าอันนี้เปลือกเยอะสรุปง่ายๆเลยเอาแบบคนไม่รู้นะทุเรียนลูกละหมื่นกับลูกละห้าร้อยบาทต่างกันที่จำนวนเนื้อทุเรียนครับเพราะก่อนหน้าเนี่ยที่เราผมมองดูอ่ะมันคือมันมีเปลือกอีกอีกชั้นหนึ่งเนื้อมันน้อยแต่เนี่ยเนื้อมันเยอะคือผมผ่ามาคือแบบเนื้อเลยอ่ะคือเนื้อแบบลูกเอกอ่ะรสชาติเหมือนกันเปี๊ยบร้อยเปอร์เซ็นต์เปี๊ยบถ้าทุกคนไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้พี่ๆข้างล่างที่คอนโดเขาเขาลองกินกันเออขอเปลี่ยนครับทุกคนขอเปลี่ยนเนื้อไม่ได้เยอะต่างกันมากไอสัตว์แม่งเป็นรูเดี๋ยวให้ดูเห็นว่าแม่งแค่นี้เองแต่ก็น่าจะเยอะกว่าอยู่ดีน่าจะแต่เยอะไม่มากครับเยอะแบบไม่สมหมื่นหนึ่งอ่ะเอางี้อ่ะอ่ะจบนะครับทุกคนเรื่องจำนวนเนื้ออะไรเงี้ยลูกละหมื่นชนะมันชัวร์อยู่แล้วไอสัตว์ถ้าเทียบจริงอ่ะลูกละสองร้อยห้าสิบมันเทียบได้อยู่แล้วยังไงอันนี้ก็เยอะกว่าความคุ้มผมบอกว่าเลยว่าไม่คุ้มสัตว์สัตว์ไม่คุ้มมากเอาง่ายๆถ้ามึงซื้อสองร้อยห้าสิบอ่ะหมื่นหนึ่งอ่ะมึงได้กี่ลูกอ่ะมึงกินจนขี้แตกกินจนแบบหน้าเป็นทุเรียนจนแบบหนามขึ้นหน้าอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องปริมาณเนี่ยผมให้ไม่คุ้มนะครับลูกละหมื่นหนึ่งปริมาณไม่คุ้มจะมาเรื่องรสชาติอันเนี้ยของลูกละหมื่นลูกละสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวผมจะเอาไปให้พี่ข้างล่างคอนโดเนี่ยเปรียบเทียบโดยที่ผมเนี่ยจะไม่บอกนะว่าอันไหนเนี่ยหมื่นอันไหนสองร้อยห้าสิบลองกินทั้งสองอันแล้วก็ให้บอกรสชาติว่าเป็นยังไงโอเค let's go นี่ครับพี่พร้อมนะครับพี่ครับกินทุเรียนไหมครับ ผมมีให้พี่พร้อมเลยครับเอาออกไปพี่ของใครเอาออกไปเลย ผมมีให้พี่ลองชิมครับแล้วพี่บอกหน่อยว่าอันไหนอร่อยกว่ากันมันอาจจะไม่สวยนะพี่ผมแกะไม่เป็น
เหมือนโยนลงตึกมาเลย
ผมผมทำเต็มที่แล้วครับพี่รีวิวหน่อยพี่รีวิว
สองจานไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
สองจานไม่เหมือนกันครับลูกหนึ่งถูกลูกหนึ่งแพงแต่ผมอยากให้พี่บอกว่าแบบลูกไหนแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่ไม่พี่ผมแกะไม่เป็น
อันนี้ถูก อะไร
สุกเท่ากันนะสุกเท่ากันอืมอันนี้คือยูทูบเบอร์ประจำคอนโดผมนะครับนักรีวิวกินอันนี้ไปแล้วอีกจานหนึ่ง อืมรสชาติต่างกันไหมพี่
อันนี้มีความเล็กกว่า
อันนี้มีความเละกว่า
อันนี้เหมือนจะเป็นหมอนทองปะ
มันทองสองอันพี่
อ่ะ
โอ้ช่ำอีกแล้วพี่ พันเดียวกันพันเดียวกันหมอนทองสองอันเลยลองชิมพี่ลองชิมถือว่าสุกไหมพี่
สุกค่ะ
กำลังดี
ไม่ดีค่ะเละแล้ว
อ้าว เละแล้วออกไหมผมผ่าเละ เกี่ยวไหม
มันก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันไหม
เหมือนเหมือน
ผมจะบอกพี่ว่าอันเนี้ยลูกละสองร้อยห้าสิบอันเนี้ยลูกละหมื่น
ฮะทำไมมันแพงจัง
อ่ะรสชาติเหมือนกันไหมพี่
เหมือนไม่ต่าง
ไม่ต่างกันเลยรสชาติเหมือนกันเป๊ะ
ต่าง หวานเหมือนหวานเหมือนกันเลย
หวานเหมือนกันเลยเอาแยกไม่ออกกินมีกินป่ะพี่
ใช่ แยกไม่ออก
กลิ่นเหมือนกัน
มีกลิ่นก็เหมือนกัน
พี่ผมผมให้พี่เลยครับ
โอ้ยขอบคุณค่
ขอบคุณค่
แต่หน้า
ะ
ะ
พี่ด่วนไม่ค่อยอยากรับนะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งนะปอกได้ด้วยอ่ะ
อันนี้ของผมอันนี้ของผม ขอบคุณครับกินให้อร่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
แบ่งแบ่งกันนะครับพี่ครับอ่ะโอเคครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนได้ยินเอ่อพี่ๆจากคอนโดผมรีวิวไปนะครับอย่างที่บอกไปครับรสชาติเหมือนกันต่างกันเนี่ยอาจจะต่างที่ปริมาณแล้วก็ความเละความแน่นความนู่นความนี่ความนั่นอ่ะคือบอกก่อนว่าผมกับพี่เขาเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้แบบเช็ดเคกูต้องกินทุเรียนแบบต้องกินทุกวันอะไรเงี้ยจากคนธรรมดาที่แบบไม่ค่อยรู้อะไรมากลองอ่ะรสชาติคล้ายๆกันครับเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะความเละความสุกความแข็งนู่นนี่นั่นที่เขาบอกมาว่าเออเนี่ยแน่นนู่นนี่นั้นไม่มีเหมือนกันเป๊ะที่ต่างกันมีแค่ปริมาณลูกละหมื่นเนี่ยเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ก็เยอะกว่าแบบแบบสองร้อยห้าสิบบาทสักสองลูกอะไรเงี้ยผมว่าปริมาณน่าเท่ากันหรือไม่ก็แบบสามลูกอะไรเงี้ยสามลูกก็เจ็ดร้อยห้าสิบก็น่าจะเท่ากันแล้วเพราะเหตุผลเนี่ยครับผมก็เลยคิดว่าหนึ่งหมื่นเนี่ยมันมันไม่คุ้ม มัน อะไรมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มอ่ะก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลอะไรเงี้ยรู้ว่าลูกละหมื่นมันดียังไงมันต่างกันเนี่ยก็ลองบอกผมด้วยละกันเดี๋ยวขอตัวเก็บกวาดก่อนละกันอ่ะก็เดี๋ยวผมจะเอาทุเรียนเนี่ยเออไปให้พ่อแม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาทักขอทุเรียนกูกูไม่ได้อยู่กูแล้วเดี๋ยวกูส่งแก๊ปไปให้พ่อแม่กูนะครับครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอแล้วนะครับมีอะไรอยากให้แบบรีวิวเปรียบเทียบกันอีกเนี่ยก็ลองทักมาได้นะครับแบบเออ ไอ จี จะอ่านง่ายหน่อย ไอ จี อะไรเงี้ย Facebook ก็ได้แต่อาจจะแบบไม่ค่อยตอบอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้เล่น Facebook เท่าไหร่แต่ ไอ จี เนี่ยก็ได้นะครับ anan.ped ก็ลองแนะนำกันมาได้สำหรับวันนี้ไม่เอามาจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนเก็บห้องก่อนไอ้สัตว์บ๊ายบายครับ